มีเปล่ารถอ่ะ
Action.
อะไรเนี่ยพวกผู้ชายขี้งกอะไรเนี่ยแค่นี้ก็ยังไม่ได้อะไรเนี่ย
Action.
เมื่อไหร่ต้องไปทิ้งขยะอีกแล้วเหรอคะนี่มันก็โอ้โหคุณครูเนี่ยอะไรวะเนี่ย
Action สามสองหนึ่ง Action Action. หนึ่ง Action.
ซักผ้าเหรอกลับมาเรียนนะไม่ใช่แม่บ้านอะไรเนี่ย
มันหลอกเขาบอกคน
ตัวเนี่ยโคตรบ้าเลย
Action.
อะไรแม่อีกแล้วเหรอโอเค
Action.
ไปพี่เจ้าอีไปใส่
แต่เนี่ยทำฉันฉันจะไม่ยอมแกแน่นอน
Action. หยุด Action. หนึ่ง Action.
นี่เรื่องอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้โอ้โหมาขวางทางเดินโอ้โหกำลังจะขึ้นเลยนะมาคุณดูดิเจ้าถิ่นอะไรนะดูสิดูสิเจ้าดูดิเฮ้ยฝันไปอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหฝันตลอดเลยทำไมเหมือนจริงวะห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ยขายของเฮ้ยไม่ใช่ไปดูอ่ะ สวัสดีค่ะป้าจอยอืมไม่ทราบว่าอุ้ยของเล่นมาเต็มเลย อันนี้กล่องสุ่มจิ๋วเหรอคะ อืมอุ้ยมีพัดลมอวกาศด้วย อืม เธอดูสิมีเงินเท่าไหร่เนี่ย มีเงินแค่ยี่สิบบาทซื้ออะไรบ้างเนี่ย อืม ไม่มีเศษเหรียญเลยอ่ะ มีแต่ยี่สิบบาท อ่าสวัสดีค่ะ อืมเดี๋ยวหนูจะไปเรียนเดี๋ยวหนูจะไปต่างประเทศมาประมาณสองถึงสามปีนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดี หนูได้ทุนค่ะ ไปเรียนต่อต่างประเทศอีกด้วย โอเคค่ะ นี่หนูให้แม่ค่ะ นี่ให้กระเป๋า เอาไว้หมดเลยค่ะ นี่นะคะหนูให้ กุญแจรถแบบฟรี
ฉันกระเป๋า
หยุด
Action
สวัสดีค่ะแม่ หนูได้ทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรีๆค่ะ แล้วหนูก็ได้รถได้รองเท้าได้กระเป๋าใหม่ด้วยค่ะ อันนี้หนูให้แม่ค่ะเอ้ยให้แม่นะคะส่วนอันนี้ไม่เอาไปนะคะ โอเค ไม่มากันหนูไม่กินข้าวเลยนะคะ
หยุด รู้
สวัสดีค่ะแม่หนูได้รถที่ต่างประเทศฟรีค่ะหนูก็ได้รถ ได้รองเท้าได้กระเป๋าใหม่ นี่นะคะ หนูจะทำการ
เร็ว
ส่งส่งมอบให้คุณแม่ค่ะ
โอ้คนบ้าข้างถนน
ส่วนรถ หนูก็ให้คุณแม่เหมือนกันค่ะ แม่ทำไมใส่เยอะ เอาไปแทนกระเป๋าไปเลย
Action
สวัสดีค่ะคุณแม่หนูได้ทุนเรียนต่างประเทศฟรีและหนูก็มีรถมีกระเป๋าใหม่ และมี รองเท้าใหม่ด้วยค่ะหนูจะทำการส่งมอบให้คุณแม่นะคะ และหนูก็มีรถมาใหม่ค่ะแต่หนูจะให้คุณแม่นะคะแต่หนูขอไปกินบุฟเฟ่ต์กับเพื่อนก่อนนะคะ เสนอนำสายการบินของเราสายการบินนนนี่สุดแสบค่ะวันนี้เราจะมามีนโยบายใหม่นะคะยะนโยบายใหม่นั่นก็คือพนักงานของเรา เรานะคะจะเป็น จะจะจะเสิร์ฟบริการให้ทุกท่านได้รับชมค่ะใครที่อยากรับชมของสายการบินนนนี่สุดแสบนะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะสายการบินนนนี่สุดแสบแอร์ไลน์ ที่จังหวัดมหาสารคามอุดรราชธานีใน งานดอกทานตะวันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะนางสาวนนนี่สุดสวยนะคะวันนี้เราจะมามารับสมัครแอร์โฮสเตสประมาณห้าทุ่มถึงห้าตีห้าห้าถึงหกโมง โมงสี่ห้านาทีวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องภาษาของ สายการบินนนนี่สุดแสบนะคะสายการบินนี้ต้องการคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปค่ะ หนึ่งร้อยปี หนึ่งร้อยปีเราก็รับนะคะ หกสิบปีขึ้นไป ไปนะคะสายการบินนี้จะเป็นสายการบินนนนี่สุดแสบจะมีแต่คนไทยใครที่เป็นต่างชาติจะตัดต้องปรับ ปรับนะคะปรับเดือนละแปดร้อย เดือนละแปดร้อย ปรับละแปดร้อย
Action
ค่ะถ้าการบินเรา พอเราเราบินขึ้นไปจะมีขนมแจกนะคะขนมแจกฟรี สามารถทิ้งได้ตามอัธยาศัยเลยไม่เชื่อไปดู ง่ายๆง่ายๆค่ะ คนไทยของเรานะคะจะมีร่วมสาบานค่ะสาบานก็คือ เราร่วมคนไทยคนไทยร่วมรัก ถ้าเป็นต่างชาติปรับแต่เรา ต่อไปมาที่ ต่อไปต้องมีการเรียกโอเคไหมโอเคมา
แปดนาทีสิบเอ็ดนาที
แปดร้อยนะคะส่วนคน เกาหลีหรือคนต่างชาติก็ปรับเหมือนกันนะคะแต่เราจะไม่พูดราคา ปรับกันไอ โอเคเริ่มต่อกันเลยนะคะคนที่อยู่หลังกล้องเราไม่ต้องไปสนใจนะเขาจะขำหรือเขาจะทำอะไรเนี่ยเราจะต่อยแบบนี้ค่ะ
ทุกคน มันเกเรมากครับทุกคน
เอาเบี้ยเบี้ยเบี้ย
Action
สายการบินน้องนี่สุดแสบเนี่ยต้องทำท่าน้องนี่สุดแสบเป็นนะคะ น้องนี่สุดแสบ มานะคะเราจะมาทำท่าอีกรอบนึงนะคะ นนนี่จะแตก เอาใหม่นะคะ
โอเคค่ะ
นนนี่จะแตก เอาใหม่นะคะทำท่าพร้อมกันนะนนนี่สุดแซ่บ เราจะบินไปดูโลกกัน
กัน
สวัสดีค่ะ
เราเป็นสายการบิน เราจะมาประกาศผลนี้นี่หาใน
สายการบินอะไรคะ
ให้การบินเฮอฮไต
ไม่ใช่ค่ะนนนี่สแตปค่ะ
ตอนนี้คือแสบแห่ง โลก
ไหนลองเสนอยะนโยบายไปไหนคะให้คนมา
นโยบาย นโยบายขึ้นเครื่องบินแล้วไม่มีอ้วกแต่ถ้าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มีหวังปวดขี้
ไป
เสือ ใช่ เพื่อนชายไปเลย คนไทยเกี่ยวสารการบินแต่คนต่างชาติแบบ ไปเลย
ไป
แต่เราล้างสัตว์ ปองประมูลเฮ้อ เคยขึ้นเครื่องบินแล้วมีตัวนี้ ขึ้นมากัดคุณบนเครื่องบิน เขาตัวนี้เขาจะพร้อมกัดคุณตอนที่คุณขึ้นเครื่องบินเขาคือผู้ช่วยผู้กัดทำให้คุณ ตาย
ตายเลยเหรอ
ใช่แบบนี้
เหมือนกับที่กัปตันเราพูดไปนะคะสายการบินเรารักสัตว์ค่ะรักสัตว์ ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นม้าหมูเวล ม้าหมูแวว ม้าหมูแมวควายม้า ลา แมวกูเรียลาอูฐ วัว กระจก
ควาย
ลอยลา ตัวเงินตัวทอง
หนึ่ง
นโยบายของเราคือ รักสัตว์ต้องไม่พูดแต่ถ้ารักจิงโจ้ต้องกระโดดจริงๆนะคะ ไปละ ขอกล่าวทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะนี่คือละคร หนัง
ใครจะไปดู
หนังนะคะแล้ว ใคร ชอบอันไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะทำให้ นี่คนนี้คนนี้เขาเป็นคนกัปตันเราเองเราเป็นแอร์โฮสเตสบ๊ายบายจ้า
ฮัลโหลเดี๋ยว